สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านมารีวิวตัว Converter นะครับ เพิ่มตัวเพิ่มแรงดัน DC to DC หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้มี คุณสมบัติคือเป็นตัวเพิ่มแรงดันไฟฟ้านะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะขอเกริ่นๆว่าถ้าใครที่ ซื้อตัวนี้ไปหรือใช้งานตัวนี้ ตอนแรกครั้งแรกนะครับ ควรดูคลิปนี้นะครับ ผมจะบอกเทคนิคอะไรต่างๆ ควรข้อควรระมัดระวังนะครับ นะครับ ตัวนี้สเปคผมจะเล่าคร่าวๆก่อนนะครับว่าสเปคตัวนี้สามารถรับแรงดัน Input เข้านะครับ สิบ โวลต์ถึง สามสิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ แรงดัน Output ออกนะครับ สิบสอง โวลต์ถึง สามสิบห้า โวลต์ครับ คือไม่จำเป็นต้องว่าจะเป็นกระแสเท่าไหร่ครับ ถ้ารับเข้าสมมติเราใช้แบตเตอรี่รถยนต์จะมีคนมักถามว่าใช้แบตเตอรี่รถยนต์ได้ไหมหรือใช้อะไรได้ไหมนะครับ คือถ้าอยู่ในไฟ สิบ โวลต์ถึง สามสิบสอง โวลต์นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรก็ได้ครับ ก็เข้าได้ สามารถต่อไฟเข้าได้ครับ ตัวทางด้าน ไฟเข้านะครับ ทางไฟเข้าก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้ครับ ถ้าเป็นแผงวงจรซื้อไปเป็นโดดๆแบบนี้นะครับ ได้ไปโดดๆก็จะมีบอกไว้ input บวก input ลบนะครับ in out นะครับ ถ้าพลิกด้านนี้มันก็มันไม่เขียนไว้ แต่มันจะเขียนไว้ขอบๆคือ อ่า in บวก out บวกนะครับ ความหมายคือคู่นี้เป็นไฟเข้านะครับ บวกลบ อันนี้ลบบวกไฟออกนะครับ ห้ามต่อผิดสลับกันนะครับ ไฟเข้าคือให้เข้านะครับ อย่าไปต่อออก นะครับ ถ้าต่อผิดก็พังครับ ส่วนตัวที่จะพังถ้าต่อผิดนะครับ คือส่วนมากที่เห็นนะครับ คือตัวต้านทานตัวนี้นะครับ ตัว C นะครับ ตัวเก็บประจุจะระเบิดออก สองตัวนี้นี่ ถ้าพังสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตัวต้านทานเอาถ้าเป็นค่าเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าเป็นค่าเหมือนกัน ก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ถ้าเป็น MOSFET ถ้าเป็นหนักๆคือตัว MOSFET ด้านในครับ ตัวแบบนี้นะครับ ครับ ตัว MOSFET ด้านในครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่าในท้องตลาดจะมีค่าแบบนี้ไหม ถ้าทำงานหนักๆจะพังครับ คือถ้าเราปล่อยโหลดมากมันจะพังนะครับ คือในโหลดมันที่บอกไว้คือ สามารถจ่ายกระแสสูงสุด หก แอมป์นะครับ กระแส output นะครับ กระแส input เข้าทาง input นะครับ สูงสุด สิบ แอมป์นะครับ แล้วบอกไว้ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ เราจะทำงานต่อเนื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ไม่ได้ครับ ไม่ใช่ว่าให้มันแปลงแรงดันขึ้นให้เป็น ให้แบบไฟผ่าน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์จะไหม้นะครับ ซิงตัวนี้ครับ ที่ผมทดสอบมาที่ถ้ามันปลอดภัยสุดคือ ประมาณ หนึ่งร้อยวัตต์นะครับ อ่า ครับ ผมทดสอบมานี่ประมาณร้อยวัตต์นะครับ คือมันจะทำงานได้พอดี ถ้าเราไม่มีอะไรระบายความร้อนนะครับ คือถ้าร้อยวัตต์ก็ยังถือว่า ใกล้ใกล้เส้นตายนะครับ ถ้าทำงานมากกว่านั้นคือต้องมีพัดลมระบายความร้อนระบายใส่นะครับ ปกติซิงค์มันบอกในการทำงานคือไม่ให้ทำงานเกิน แปดสิบห้า องศานะครับ ความร้อนของมันนะครับ แต่ทำงานที่เหมาะสมมันบอกไว้ที่ สี่สิบถึงสี่สิบ องศานะครับ คือ ผมก็ทดสอบดูนะครับ คือถ้าเรา ผมมีเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ คือเป็นมิเตอร์แบบนี้นะครับ แคมมิเตอร์นะครับ มันจะมีเกียร์วัดอุณหภูมิผมซื้อมาคือสามารถวัดได้หลายอย่างมีสามารถวัดอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโขบในการวัดนะครับ โขบในการวัดนะครับ อ่า ไว้ก่อนนะครับ คือ เมื่อเรา วัดตัวนี้แล้ว นะครับ วัดอุณหภูมิ เปรียบเทียบกันนะครับ อย่า อย่าให้เกินร้อยวัตต์นะครับ เรา วิธีหาวัตต์ อ่า ผมจะมีคลิปบอกไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ คือ ตัวหนึ่งคือถ้าจ่ายกระแสไฟเกิน มันก็จะร้อนนะครับ ตัวนี้จะร้อน ถ้าบุคคลที่ซื้อไป ท่านไหนซื้อไปจะไม่รู้หรอกว่ามันร้อนเท่าไหร่ครับ มือจับดูว่าร้อน ร้อนเรานี่ หกสิบ องศามือเราก็ถือว่าร้อนมากแล้ว ร้อนอุ่นแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ที่เหมาะสมคือประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ แต่ผมทดสอบคือ ไม่มีพัดลมนะครับ ไม่มีพัดลมเป่าตัวนี้ก็ประมาณ ห้าสิบ องศา ก็ทน ก็ ก็ทำงานได้ปกตินะครับ แต่ไม่ควรทำงาน เกินนั้นนานนะครับ ที่บ้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ทำงานได้ครับ แต่อย่านาน ต่อเนื่องไม่ได้ คือไว้กินโหลด ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ แป๊บเดียวนะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ ข้อมูลที่ผมจะให้นะครับ คือระวังอย่าต่อผิดนะครับ วิธี ปรับนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำ ทำแสดงวิธีปรับให้ดูนะครับ นะครับ ผมก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้ว ผมใช้มิเตอร์ตัวนี้นะครับ วิธีปรับคือเรา ปรับตำแหน่งตัวนี้นะครับ หมุน เมื่อเราต่อไฟเข้าแล้วนะครับ อย่าให้มันช็อตกันดูดีๆนะครับ อ่ะ อันนี้ผมใช้ switching ตัวนี้นะครับ switching ตัวนี้นะครับ ดูสเปคมันนะครับ สิบสองโวลต์สามสิบแอมป์นะครับ ตัวนี้สามารถต่อสายไฟ หนึ่งร้อยวัตต์ได้สามหลอดเลยนะครับ เมื่อเราต่อไฟเข้าคือไฟเข้าด้านนี้เป็นตัว ปากหนีบนะครับ สองตัว แล้วก็ผมใช้ตัวมิเตอร์จิ้มเข้า ด้านไฟออกนะครับ เอาผล แล้วก็ปรับหมุนนะครับ ให้มันพอดีกับเราที่ต้องการ ถ้าเราไปใช้งานอื่นนะครับ หมุนไปตามที่ต้องการ สูงสุดได้ สามสิบห้า นะครับ มันบอกไว้ประมาณนั้นนะ ใน สามสิบสี่จุดแปด หมุนได้ไปแล้ว หมุนกลับ ก็จะลดลงได้นะครับ อันนี้คือวิธีปรับนะครับ สำหรับผมก็คงจะมีแค่นี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ สนใจหรือมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมสอบถามปัญหาเพิ่มเติมถามได้นะครับ ไม่มีอุบอิบ ความรู้ไว้นะครับ ไม่มีเก็บกับความรู้ไว้นะครับ นะครับ ถึงจะไม่ได้ซื้อจากผมก็ช่างนะครับ ถ้าท่านซื้อมาจากร้านอื่นก็ช่างนะครับ ถ้าสงสัยอะไรก็ถาม ถามในเมสเซจของ ได้นะครับ ทักเข้ามาถามได้นะครับ ว่ามันจะทำยังไงอะไรบางครั้งเอาไปต่ออะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ของผมก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ